ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับชมบรรยากาศช่วงเช้าครับ ถือว่า ได้มาเยี่ยมสมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อหนองหว้าครับ เป็นเลี้ยง งัวยกคอก ของเจ้าของครับเพราะว่า ก็บ่ได้เอาไปร่วมกันนะครับ เลี้ยงยกคอกของเจ้าของ งัวเพิ่นก็มีอยู่7 ตัวครับงัวมีอยู่7 ตัวนะครับ เป็นงัวของสมาชิกนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆเลยนะครับ ถือว่าเพิ่นก็เอาออกมา จากคอกเพิ่นได้แค่ในเลี่ยมแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นงัวลูกผสม บีมัตเตอร์นะครับเนี่ยครับลูกผสมบีมัตเตอร์ นี่ครับ เนื้อหนังกำลังมา นี่ครับ เป็นงัว ตัวแม่ครับ แม่ลูกผสมบีมัตเตอร์นี่ครับ นี่คอกเพิ่นครับ ของเพิ่นก็ไปทำงานแล้วครับไปทำงานแล้วก็เลยมาเยี่ยมมา เด่นน้ำเพิ่นครับถือว่าเพิ่น มีการเตรียมพร้อมไว้เลยครับมีการปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าไว้นะครับ ถือว่าเป็นการ เตรียมความพร้อมเข้าสู่หน้าฮ้อนครับ ของเพิ่น นี่ครับฟาง โล่งจะฟางเพิ่นครับนี่ เอาไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับแต่ก่อนเพิ่นเอากองไว้ครับ เปียกนะครับฟางเปียก นะครับเจอปัญหา มันก็เลยทำเป็นโล่งเก็บฟางไว้แบบนี้ครับ โล่งเก็บฟางไว้ เพิ่นว่า พ่อได้เห็นว่าได้กินครับนี่ก็เป็นคอกงัวเพิ่นครับ นี่แหละครับคอกงัวอยู่แบบนี้ครับตรงไฮ่ตรงหน้าเฮา ชมเบิ่งแปลงหญ้าเพิ่นครับหญ้าเพิ่นก็กำลังเขียวงามเลยครับ เป็นหญ้าที่เพิ่นปลูกไว้ได้ 2-3 ปีแล้วครับ 2-3 ปีแล้วนะครับ เป็นหญ้าในครับหญ้าในเขียวๆงามๆนี่ครับ ครับ กำลังงาม เขียวขึ้นแล้วครับนี่สูบน้ำใส่ มันก็ตัดให้กินนะครับตัดให้กินเรื่อยๆนะครับ เป็นหญ้าเพียงก็ละเป็นหญ้าในครับหญ้าใน นี่ครับ เขียวงาม กำลังงาม หญ้าใน สูบน้ำใส่ไว้ให้งัวได้กิน นี่ครับในเนื้อที่อยู่ประมาณ เกือบ5 ไร่เลยครับนี่ครับเกือบ5 ไร่ บริเวณที่เป็นปลูกใส่ครับนี่กำลังเขียวขึ้นเขียวงามครับนี่ บรรยากาศเพิ่นก็ตัดมาเรื่อยๆครับไล่ตัดมาเรื่อยๆครับแปลงด้านบนสุดนะครับ ตัดมาพ่อให้เพิ่นได้กิน นี่ครับคือการเนี่ยครับการเตรียมความพร้อมนะครับเลี้ยงว่าสายต้นน้ำนะครับ สายพัฒนา นะครับข้อดีคือการ เริ่มนะครับ เริ่มเตรียม ตั้งแต่หาท่อนพันธุ์หญ้าบ่ว่าจะเป็นหญ้าทุกชนิดครับดีเบิดทุกสายพันธุ์นะครับ แต่ เจ้าของเพิ่นก็ได้เลือกเอาหญ้า ในหญ้าแพงโกลาหญ้าเนเปีย ครับ 2-3 ชนิดมาผสมผสานกันปลูกไว้อย่างละน้อย ครับแต่เพิ่นปลูกหญ้าในนี่หลายครับ5 ไร่เกือบ5 ไร่ บริเวณเขียวๆงาม นี่ก็สายยางสายน้ำเพิ่นสูบมาจากสานะครับเพิ่นเอา น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์เฮาพักไว้สานะครับพักแล้วเพิ่นก็ใส่เครื่อง ดูดขึ้นมาเลยครับนี่ ใส่ไว้พอได้เขียวเพิ่นได้กิน นี่ครับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่หน้าร้อนครับกำลังเขียวงาม มีพี่น้องนะครับเพิ่นก็เลยมาขอแบ่งถอนพันธุ์ ไปปลูกนะครับ นี่เพิ่นก็เก็บไว้นะครับ ส่วนหนึ่งครับนี่ครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งเลย นี่ครับ มันเป็นบักเป็นกั้นกันไว้ครับนี่ครับ เป็นส่วนหนึ่ง ครับก็อาจจะเป็นพี่น้องเพิ่นมาขอจองไว้ครับนี่เอาไปปลูกนะครับรอ แต่ฝนตกลงมาครับ ถ้าฝนบ่ตกเข้ามาเพิ่นไถบักเขาครับ ไถบักเขารอฝนตกนะครับเพิ่นก็ได้เก็บไว้นะครับ นี่คือพี่น้องเพิ่นมาขอแบ่งถอนพันธุ์นะครับ ไปปลูก บริเวณ คอกงัวเพิ่นครับ อยู่แบบนี้ครับ ในช่วง เตรียมพร้อมนะครับ เขียวๆงามๆ ครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าได้มีเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกล่าวว่าสวัสดีครับ